สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะคะสำหรับใครอยากสอนโหลดเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ จะหามาให้โหลดนะคะ
มึงให้กูทำ นี่ไง
ครับผมก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับกับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะไปสอนโหลดอะไรเนี่ย ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับลุย ครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการดึงไฟล์ gta3.img นะครับเอาไว้ลง DFF ของรถ พวกรถยนต์รถเครื่องที่เราลงไปนะครับ ก็วิธีการลง หรือว่าวิธีการดึงออกมาเนี่ยง่ายๆมากเลยนะครับ ก็เข้าไปตรงแอป ZArchiver ตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ตอนนี้มีใน Play Store นะครับ ไปหาโหลดกันได้ กดเข้ามาแล้วก็ไปที่ Android นะครับ แล้วก็เลือกเป็น OBB นะ แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับ com.rockstargame.gtsa นะครับตรงนี้ โอเคเข้าไปแล้วก็ดูตรงขนาดไฟล์ที่ 500 กว่าๆนะครับ ส่วนตัวที่เป็น1กิกกว่าๆไม่ต้องสนใจนะครับ ก็กดค้างตรงตัว 500 นี้นะ กดค้างเลยนะครับ แล้วก็กดตรง rename ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับดินสอตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงสุดนี้เลยครับ แล้วก็ใส่จุด zip นะครับเป็นให้เป็น .zip นะ จากที่เป็น .obb นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น zip แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ ก็กดกลับหนึ่งครั้งแล้วกดเข้าไปครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันกลายเป็นไฟล์ zip แล้วนะครับ แล้วก็ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด view ดูนะครับ เป็นรูป ตรงกลางนี้นะ แล้วก็กดตรง txdb ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับนี่นะครับ gta3.img นะ ก็กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด extract ตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรขึ้นนะ กดไปแล้วก็เอามาลงไว้ตรงนี้เลยนะครับ กดลงไป โอเคนี่นะครับ ทีนี้เราได้เป็นตัวของไฟล์ gta3.img นะ วิธีการย้ายไปลงในโฟลเดอร์ Data นะครับ เพื่อมันเข้าเกมนะ อย่างแรกก็กดออกไปเลยครับ แล้วก็ทำการเข้าเกมหนึ่งครั้งนะนั้นเมื่อเราเข้าเกมแล้วเนี่ยเราก็กดออฟไลน์ตรงนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แล้วกดไปที่เดิมครับ ZArchiver ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เรามาเปลี่ยนตรงไฟล์ zip ตรงนี้ให้เป็น .obb เหมือนเดิมนะครับ กดค้างแล้วก็กดตรง rename ตรงนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ลบ.zip ที่เราแปลงไว้นะครับ ลบทิ้งไป ให้เป็น .obb เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค ปัดหนึ่งครั้ง โอเค ตอนนี้ก็ไฟล์กลับเป็นรูปแบบเดิมแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายตรง gta3.img นะครับ กดค้างครับ แล้วกดตัดหรือว่า copy ก็ได้นะครับ แต่กดตัดเนี่ยจะทำให้พื้นที่เราประหยัดมากขึ้นนะครับ กดกลับไป แล้วก็ไปตรง Data นะครับ อันแรกนะ ก็หาไฟล์GTA นะครับ com.rockstar game นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ ที่เป็นรูปเกม GTA อยู่นะครับ แล้วกดเข้าไปครับ เรากดไปที่ไฟล์ครับ ถ้าของบางคนไม่มีอะไรขึ้นเนี่ย ก็ให้สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ กดตรง 3 จุดด้านบนตรงนี้นะครับ กด แล้วก็ create นะครับ ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็กด new folder ครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น TEXDB นะครับ กดโอเค พอเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จเนี่ยเราก็กดเข้ามาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดวางไปเลยครับ รอสักครู่นะ ครับผมแค่นี้เนี่ยเราก็ สามารถเข้าเกมหรือว่าจะลงรถได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาสอนการรวม TXD นะ เป็นสีรถนะครับ ตั้งแต่ 2 คันขึ้นไปนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนการ ลงรถหรือว่า ทำคลิปอะไรต่อก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามในเพจด้วยนะครับ ผมมีเพจอยู่นะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ บ๊ายบาย
ไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อมขอแค่เธอยอมจะ